แฟนคลับ เอฟ ซี คุณเปิ้ลปทุมราชนะครับเบิ้ลปทุมราชนะก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมนะจ๊ะอ่านะอย่างล้นหลามพี่น้องขาหลังจากนะคะคุณเบิ้ลปทุมราชนะเหมารถทัวร์พี่น้องขาสองคันนะสำหรับพี่น้องชาวอำนาจเจริญที่ต้องการเดินทางกลับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่พี่น้องขาเออเฮ้ยนะจ๊ะเออเพิ่นกะเหมารถทัวร์ให้สำหรับคนที่บ่มีค่ารถบ่มีเงินเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลนี่ค่ะนะอ่าในใจความของเพิ่นกะเออบอด่ามาเด้อค่ะแล้วแต่วาสนาแล้วแต่จังหวะชีวิตสิบเอ็ดเมษายนนี้พาพี่น้องอำนาจเจริญกลับบ้านสองรถทัวร์พี่น้องจ๋าฟรีค่ารถเด้อว่าสั่นว่าฟรีน้ำแข็งอยากกินเหล้าซื้อเองค่ะว่าสั่นว่าค่ะโอ้ยยินดีน้ำกับพี่น้องเจ้านะอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะเป็นศิลปินท่านหนึ่งนะคะที่มีความรักบ้านเกิดรักศิลปะอีสานวัฒนธรรมอีสานอีกท่านหนึ่งจ้าจังใดแอดก็ขอสื่นส้มเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวฝ้าวจองเด้อขันผู้ใดบ่ท่านได้มีรถนะคะโทร ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เด้อโซเฟอร์เอ็ดค่ะ